สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาแนะนำ Desk Setup นะครับว่าเวลาเราทำงานเนี่ย เราควรจะมีอะไรบนโต๊ะบ้างนะครับ อันดับแรกเลยถ้าเกิดคุณใช้โน้ตบุ๊กนะฮะแนะนำให้หาตัวที่รองโน้ตบุ๊กนะครับ ที่ทำให้โน้ตบุ๊กมีองศาในการวาง เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะได้มีการมองหน้าจอนะครับ ที่เราไม่ต้องเพ่ง ก้มหน้านะครับ ก้มหน้าจอนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ นี่นะครับก็คือเป็นตัวอันนี้นะครับ เวลาเราวางเนี่ยเราเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้มันสามารถปรับระดับได้นะครับว่าจะให้สูงแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดบางคนไม่ถนัดนะครับ เขาก็จะวางแบบนี้ แล้วก็พิมพ์ไม่ถนัดก็จะเอาคีย์บอร์ดมาต่อนะครับ แต่ว่าเราพิมพ์อย่างเงี้ยเราโอเคละสำหรับตัวเรานะครับ เราก็พิมพ์บนคีย์บอร์ดไปเลย นะครับ ทีนี้อันนึงนะครับที่อยากแนะนำก็คือเมาส์ครับ อันนี้เป็นเมาส์ ยู เอส บี นะครับ ซึ่งผมใช้เมาส์อันนี้นะครับ ก็คือ เป็น Microsoft Sculpt Comfort Mouse นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเมาส์แบบ vertical นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะจับถือแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนเมาส์ปกตินะครับ ปกติเนี่ยเมาส์เนี่ย อ่ามันจะเป็นรูปทรงธรรมดาใช่ไหมครับ ที่เราเห็นทั่วไป แต่ว่าอันนี้เนี่ย อ่าสังเกตนะครับ การจับถือเนี่ยมือเรานะครับ เราจะจับตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีตรงนี้ แล้วเราก็จับตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้ตรงนี้มีปุ่มนะ แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมใช้ตรงนี้ ใช้ปกติเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีปุ่มตรงนี้ ให้ดูชัดๆเนี่ยนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ นี่ฮะ เวลาจับเราจับอย่างนี้นะครับ ถามว่าเมาส์หนักไหม เมาส์หนักเหมือนกันนะ เนี่ย หนักอยู่เหมือนกัน อันนี้เมาส์ค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะฮะ นี่ ประมาณนี้ อ่ะ ให้ดูตรงนี้ด้วยครับ นี่ เวลาเราถือเนี่ยครับ มันเป็นมืออย่างนี้นะครับ แต่จริงๆเวลาเราวางจะวางอย่างนี้ครับ นี่ มันก็จะถนัดมือนะครับ เนี่ย เราก็จะเคลื่อนเมาส์ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ถือว่า ใช้ดีเลย แต่ว่าคืออย่างนี้ผมก่อนหน้านี้ผมแบบเป็นแบบปวดตรงเอ็นข้อมืออย่างเงี้ย ผมก็เลยไปหาคุณหมอนะครับ คุณหมอก็บอกว่าให้ใช้แผ่นรองเมาส์ที่มีประมาณนี้ครับ มีหมอนรองนะครับ เป็นแบบนี้ เออ แล้วเราก็เอามาลองแบบนี้นะครับ นี่วางบนนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นโต๊ะที่โรงแรมนะครับ นี่ เราก็จะเป็นเซตที่เราพกไปทำงานแบบนี้นะครับ เวลาที่ทำงานนอกสถานที่ครับ ก็จะวางอย่างนี้นะฮะ นี่ ก็จะใช้เมาส์ไปเรื่อยๆ แต่อย่างนี้ครับ อยากให้ทุกคนสังเกตว่าเวลาเราใช้อ่ะ ปกติเรา อ่าจับเมาส์นะครับ เราจะใช้อย่างนี้ ข้อมือเราจะอยู่ปกติเลยเห็นไหมครับ แล้วเราเอา เอาส่วนของมือเนี่ยบังคับเมาส์นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีตัวอะไรมาลองข้อมือครับไม่ให้แบบว่ามันสีกับโต๊ะ อันนี้มันก็ช่วยได้นะครับอ่าแล้วก็อ่ะมาที่ตรงนี้นะครับก็คือ เห็นไหมอ่าก็จะเป็นมือถืออย่างนี้นะครับ มีที่วางมือถือต่างๆนะฮะขาดไม่ได้ฮะยาดมนะครับอ่า อ่าแล้วก็อันนี้หูฟังนะครับเวลาเราประชุมออนไลน์นะครับอันนี้ใช้เป็น vivo ที ดับเบิลยู เอส ดี โอ นะครับถือว่าเป็นหูฟังที่ดีนะฮะนี่แบบนี้ อ่าให้ดูนะครับตรงนี้ นี่มันจะเป็นหูอย่างนี้ครับ เนี่ยมันจะเป็นหูอย่างนี้ นะฮะ อ่าถือว่าใส่สบายนะครับอ่าแต่ว่าอันนี้พอมาประชุมยาวๆเนี่ยสักสี่ห้าชั่วโมงจริงๆแบตก็จะเริ่มหมดละถ้าเกิดเราใช้ตลอดนะครับ นี่อันนี้ประมาณนี้แล้วก็ชาร์จด้วยไทซีนะครับอันนี้นาฬิกานะครับจะเป็นของ Mi Smart Band หกนะครับอันนี้ก็ถือว่านาฬิกาเนี้ยดีนะครับ นี่ อ่ะแล้วก็อันนี้ อ่าการวางต่างๆเนี่ยถือว่าเออเรา เราจัดวางต่างเพื่อให้ทำงานได้สะดวกนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเรามองว่าเป็นเรื่องของคีย์บอร์ดกับเมาส์ด้วยครับที่เราจะต้องลงทุนเพราะว่าเออเราต้องใช้เวลาใช้งานกับมันนานนะฮะ ถ้าเกิดเราทำงานที่บ้านอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยทางนี้ปุ๊บวางอย่างนี้นะฮะ อ่ามันก็ไม่ลื่นไม่หล่นอยู่แล้วนะครับ มั่นคงดีนะอ่าวางดีแต่ถ้าโต๊ะเรามีบริเวณแบบนี้ครับเราอาจจะเถิบเข้าไปนะครับแล้วก็เอาคีย์บอร์ดมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ เมาส์อย่างนี้นะฮะอ่าตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมซื้อประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะเอ่อถือว่าเป็นเมาส์ที่ดีเลยสำหรับความรู้สึกของผมนะฮะเพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยเอ่อใช้แล้วเนี่ย อ่าพอเรา เก็บข้อมือเราก็อยากจะทำให้อ่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องลงทุนกับเมาส์นะฮะอ่าเนี่ยก็จับอย่างนี้นะครับเห็นไหมเวลาจับจับอย่างนี้นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ อ่าอันนี้เอามาแนะนำกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแนะนำว่าอ่าจากที่ใช้งานเนี่ย อ่าใช้งานมาสักระยะเนี่ยเราเป็นยังไงครับ โอเค ไงก็ขอให้มีความสุขการทำงานนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ